นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับทุกคน ยอด อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าเซ็นทรัลดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไป ชมภาพบรรยากาศด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ จัดเต็มมากเลย สุดยอดครับ ไปทุกคนไปดูข้างบนกันนะครับ คนก็หนาแน่นเลยวันนี้ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนเนาะ มาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดครับผม ดูบันไดทางขึ้น ว้าว มีการ ผูกโบ ลวดลายสีสันสวยงามครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ว้าว ตรงโน้นก็จะเป็น อุโมงค์ไฟ ไปเดินไปดูกันครับ ล่าสุดนะ บอกว่าแต่ละที่เนาะ จัดเต็มมากๆสวยงามอันนี้ก็จะเป็น ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลอยฟ้าดุสิตนะครับ ไปเดินลอดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สวยนะครับทุกคน ว้าว โอ้ โอ้โห สุดยอดครับ สวยงาม
พี่ระวังนะแล้วอีกอย่างตรงนี้ไฟมันมี ตัดสองเส้น
อันนี้ น่าจะยาวสัก ยี่สิบกว่าเมตรนะ
สองเส้น
เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส ว้าวสวยงามเลย สุดยอด บรรยากาศล่าสุดนะครับ แล้วก็ดูมุมข้างล่างนะครับ สวนลุมพินีวันนี้ก็ เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิปหน้าแล้วพาจะพาเพื่อนๆลงไปชมบรรยากาศเนาะล่าสุดสวนลุมพินีนะครับ ว้าว อันนี้ครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สุดยอด <laughs> สวยงามมากๆอันนี้ด้านนอกเนาะเมื่อกี้เดินลอดมา จัดเต็มเลย <laughs> นี่ครับ ผู้คนก็ขึ้นมาถ่ายรูปกัน เต็มเลยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวไทยเราเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ พากันขึ้นมาถ่ายรูป นี่คือบรรยากาศล่าสุดเนาะ สวยงามเลย
คือถ้าไม่ไหวก็ต้อง
ผมจะเดินเดินลงไปข้างล่างเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศล่าสุดด้านบนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะกลับลงไปแล้วครับเพื่อนๆส่วนข้างบนก็ ไม่ค่อยมีไฟเนาะ จะเป็น เฉพาะตรงนี้ สวยเลยครับ นี่ สุดจัด <laughs> เต็มเหนียวเลยครับ สวยงามอาราม คนก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ สวยงามเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟ โอ้มี ที่นั่งทานกาแฟด้วยนะครับ บรรยากาศคนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ
หายหมดเลย ไหนพี่วายหาน้องหน่อยสิ
ตื่นเต้นไหมครับ
ยอดสวยนะทุกคน มีน้ำตก สวยเลย Sorry. บรรยากาศล่าสุดก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อยู่ด้านล่าง ว้าว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ